ข่าวนี้ดูน่ากลัวนะคะ คุณครูลงโทษนักเรียนให้ลุกนั่งถึง 200 ครั้ง แล้วก็ปรากฏว่าไตวายค่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาลเลย จริงๆ ทางการแพทย์เนี่ยรู้จักโรคนี้กันเป็นอย่างดีนะคะ เกิดจากการที่ 1 กล้ามเนื้อมันได้รับการบาดเจ็บค่ะ เกิดการปล่อยไมโอโกลบินออกมานะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีอนุภาคใหญ่ มันทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้อย่างรวดเร็วนะคะ คนไข้จะปัสสาวะไม่ออกหรือปัสสาวะออกมาเป็นสีโค้กเพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายหนักๆหรืออื่นๆ ในลักษณะอย่างนี้ค่ะจำเป็นจะต้องมีความระมัดระวังมากๆ ถามว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำอะไรได้บ้าง ต้องดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ดีเนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาล อันที่2เป็นเกิดจากการที่ใช้กล้ามเนื้อติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานจนเกินไปจนทำให้กล้ามเนื้อได้รับการบาดเจ็บตามมา เช่นการเนื่องจากมีการเผาผลาญด้วยออกซิเจนได้อย่างไม่เพียงพอ มีแคลเซียมเข้าไปทำลายตัวเซลล์กล้ามเนื้อแล้วก็ปล่อยไมโอโกลบินออกมานะคะ ซึ่งไมโอโกลบินเนี่ยมันจะไปทำลายไตเกิด acute renal failure ก็คือปัสสาวะเป็นสีเข้มแบบนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แพทย์โดยทั่วไปจะรู้ แต่ว่าคุณครูเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้นะคะว่าการที่กล้ามเนื้อมันเกิดการทำงานหนักๆ หรือว่ามันได้รับการบาดเจ็บหนักๆเนี่ยมันเกิดปัญหาที่ทำให้ไตวายถึงขนาดต้อง admit ICU ได้นะคะ แล้วก็จะมีปัญหาหรือมีโรคอื่นตามมาเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำโทษใครให้มันอยู่ใน limit นะคะ